นี่อ่ะทุกคน โอ้ สวยค่ะ โอ้โห ดูเขาลึกมากเลย รากลึกลึก มาเป็นกอเลย อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ <laughs> สำหรับเอ่อหน้านี้อะเนาะ หูยไม่น่าเลยอะ คือเขาออกมาเป็นกออย่างเงี้ยเก็บยากมากค่ะ ขออนุญาตเก็บไปหมดนะจ๊ะ อืม อ่ะ ปิดไว้ต่อจ้ะ บ่ม บ่มเชื้อไว้ต่อจ้า นี่ค่ะ ไหนอะ อึ๊บ อ้าวหมุน หมุนพันองศา <laughs> ค่ะ โอ้โห ดูมอสค่ะทุกคน แหวกเข้าไปจ้า เป็นอย่างไรบ้างคะสายเห็ด สายเห็ดจ้า เห็ดตรงนี้ออกเยอะนะคะเนี่ย ถ้าแบบอุดมจริงๆนะออกเยอะมากค่ะตรงนี้เนาะ อึ๊บ เนี่ยทุกคน โอ้ ดู โอ้ สวย สะอาดมากเลย เก็บเด็ดอันนี้ไว้ อึ๊บ อึ๊บ นี่ค่ะ ไปจ้า เชื้อเห็ด นี่ค่ะ ยังเล็กอยู่เลย โอ้ขาใหญ่มาก อุ้ย ป่านนี้ยังใส่ไม่ได้ค่ะทุกคน อุ๊บ ดูค่ะ เห็ดเหลือง มีประปราย เขากำลังเพิ่งเกิดค่ะทุกคน อันนี้มันหลุดแล้วเนาะ เอามา นี่ค่ะ โอ้ เป็นกอเลยค่ะ โอ้ยทุกคน โอ้ ใหญ่เกิน ดู เท่าใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ตรงนี้ป่า เขาตัดเยอะมากทุกคน ต้องให้ธรรมชาติ ฟื้นฟูอีกเยอะเลยค่ะ อึ๊บทำไม เก็บยากจริงเนาะ กิ่งไม้ทุกคน อึ๊บ ตรงนี้น่าจะต้อง เก็บไปหมดเลยเนาะ เพราะว่าไม่รู้จะได้ย้อนกลับมาอีกหรือเปล่า เจอแล้วก็เก็บไปเลยจ้ะ เพราะว่าถ้าเกิดป่าพังขนาดนี้นะ หาเห็ดยากมากค่ะทุกคน วันนี้เจ๊ก็ ขึ้นมา สำรวจนิดนึงปรากฏว่าช็อกเลยเห็นป่าขนาดนี้ เจ๊ไม่นึกว่าเขาจะตัดขนาดนี้เนาะ ดูค่ะทุกคน โอ้สวยมาก สวยมากค่ะ ดูนะ เก็บยากมากค่ะ ป่านี้ป่าเห็ดเหลืองบอก เจ๊ไม่รู้ว่าเห็ดเหลืองจะมีเนาะ เพราะเจ๊เคยเก็บเห็ดคาริหวานน่ะ อึ๊บ อันนี้ไม่สวย เนี่ยค่ะทุกคน ออกเป็นแถวเลยจ้ะ ออกเป็นแถว เหลืออันน้อยนิดเอาไว้ ว่าจะเก็บไปให้หมดก็ น้อยเกินก็ทำใจไม่ได้ อึบอึบโอ้ โอ้ยสวยทุกคนอุ้ยแต่ว่าไปนะทุกคน ตอนป่านี้ยังไม่ได้ล้มนะ ตรงนี้เห็ดเหลืองมันไม่ค่อยออกขนาดนี้นะ เอ๊ะหรือว่าไง อันนี้ทำไมเห็ดเหลืองเขาขึ้นเยอะ สงสัยเจอแดด เจอแดดจ้ะ นี่เห็ดที่เราเก็บเอาไว้งวดที่แล้วค่ะทุกคน เขาเริ่มโตแล้ว ถ้าเขาโตประมาณเหรียญ เหรียญบาทอะไรเงี้ยเก็บได้แล้ว เก็บพอได้แล้วนี่ นี่ก็คือเหตุผลที่เรา เก็บเอาไว้เนาะถ้ามันใหญ่มันก็จะ เก็บสนุก ดอกสองดอกค่อยๆเก็บไป เก็บผสมผสานได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นค่ะทุกคน <laughs> อยู่ใกล้สายสายไฟปะนะ จุดนัดพบค่ะทุกคน พอดีไม่รอเขาเนาะก็เลยเจ๊เดินช้าทุกคนเจ๊ก็เลย เดินเข้ามาก่อนเขาว่าเดินไว โอ้ยทุกคนดู เล็กๆเต็มเลยเนาะทุกคนไม่ต้องเสียดายเนาะ เก็บไว้ให้คนแก่เขา เข้ามาเก็บบ้างเนาะในนี้ คนแก่เดินไม่ถึงหรอกค่ะทุกคนส่วนมากจะ วัยรุ่น หรือวัย ที่แบบชอบเดินป่าจริงอะ ถ้าไม่ชอบเดินป่ามาไม่ถึงนะคะป่านี้ คนแก่เขาก็จะเดินข้างๆทางนะจ๊ะ นี่ค่ะพอได้อยู่ นี่ค่ะงวดที่แล้วเราทิ้งเอาไว้ เก็บเลยรอบนี้เก็บได้จ้ะ ผุดขึ้นออกมาแล้ว ฮึบ นี่จ้ะ นี่ประมาณนี้อร่อย นี่ค่ะแต่ถ้ามันเล็กเกินไปเท่านิ้วก้อยอะไรเงี้ยเจ๊ไม่เก็บไปค่ะ หมุนไปก็หมุนมา ไม่มีเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคนป่านี้ ปีนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ หรือว่าเขายังไม่เกิด บอกมิทราบได้นะจ๊ะ เราอาจฟลุกค่ะ อุ้ยปากทาง คนเก็บเห็ดเหลืองเต็มเลยทุกคน มีรอยเดินเก็บ เรามัวแต่ไปเดิน อีกป่าหนึ่ง <laughs> เออ มีเสียงกวาง น่าจะลูกกวางเขาเรียกกันค่ะ ลูกกวางเรียกกัน น่าจะบอกว่า มีคนมา มีคนมา <laughs> เจเอง เจเองจ้าน้องกวาง บลูเบอรี่นะคะทุกคน เพราะมันไกล มันแบกกว่าจะได้แบกกลับไปโอ้โห ต้องไปเก็บนู่นค่ะทุกคน ถ้าสวีเดนนะแถวเจอยู่นะ พากันไปเก็บที่ป่า แบร์แบร์ทุกคน แบร์แบร์ก็คือหมายความว่า ผลไม้ป่าเยอะมากค่ะที่นู่นเนาะ โอ้โหสวยมากค่ะ ที่นี่มันป่ามันลึกค่ะทุกคน เข้ามามันก็ไม่คุ้ม เก็บเห็ดใต้ป่าบลูเบอรี่เก็บยากนะ หายาก <laughs> ต้องลูกใหญ่ต้องดอกใหญ่จริงๆถึงจะเห็น เดินอ้อมแถวนี้แหละค่ะรอฝรั่ง เดินนุ่งหนิงนุ่งหนิงสองคน อึบ ป๊าด เบิ่งดอก บานเพอเวอร์เพอว่าอยู่ ต้องใหญ่ขนาดนี้ค่ะถ้าอยู่ ถ้าอยู่ป่าบลูเบอรี่ต้องแบบ ใหญ่ขนาดนี้ถึงจะมองเห็นชัด โอ้ยป่าที่เจ๊จะไปมีบ้านอ คิดอยู่ เดินไกลนะพี่น้อง โอ้โหดูทุกคน เท่าฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ป้าที่โทษ เดี๋ยวฝรั่งเห็นฝรั่งโอ้ร้องโอ้เลยนะ ฝรั่งตกใจ <laughs> อึ๊บนี่ สวยจ้ะ ตรงที่ออกก็ไม่โตเนาะ อึ๊บ จ้ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเหยียบ ถ้าฝรั่งมาเดินเหยียบหมดนะจ๊ะนี่ ฝรั่งมา เห็ดเล็กเห็ดน้อยป้าทุกคนดู ดูนั่น ดูน่ะ เขาแอบออก แอบเจออกเด้อบาดนี้ สวยจ้ะ อุ้ย แบบนี้ถ้าฝรั่งมาให้ฝรั่งเก็บนะ ถูกใจนาง <laughs> เรียกนางอีกแล้ว <laughs> เขาไม่รู้นะว่านางแปลว่าอะไร <laughs> เฮ้ยอันนี้อะไร โอ้บแมน เฮ้ยมาพี่น้อง เก็บจ้ะ โอ้ยทำไมมัน อันนี้เยอะจังอะมอส ทุกคน ปึ๊บ กำลังเก็บเห็ดสนุก ก็บอกว่าฝนไม่ตกวันนี้ ฮึบ คอม เขาได้อะไรมาเต็มถุง นี่ไงใหญ่ฝรั่งมาแล้วค่ะทุกคน สงสัยเขาเก็บเห็ดได้นะน่ะ หรือยังไงไม่รู้ เขาก็มีสถานที่เก็บของเขาแหละทุกคน ที่เจ้ไม่รู้อะแต่เขารู้อะ บางทีเขาไปเก็บคนเดียว เขาไม่บอกเรานะ เขามีที่ลับของเขา <laughs> เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ ซุนเดอร์เลย ไหนดูได้เท่าไหร่เฟือคนละ ไหนดู เอาได้อยู่
Det är också ett kvitto där i också.
นะเขาได้อยู่นะ นู่น นู่นนู่น อยู่ในหลุม Jag hittar eh, vad heter det, sopp.
Björksopp.
Björksopp, ja. De jättefina. Oj. Vi lämnar de smala va. ทิ้งอันดอกเล็กๆไว้ค่ะ ไปคนละแดดหน่อยสิ
Hur går det med batteriet då?
Det kanske behöver snart. โอ้ สวย อุ้ย ไม่ค่อยมี Här som vi hittar mycket. แต่ว่าเขายังไม่ออกเนาะ
De verkar komma tillbaka på samma ställe.
ฮะ
De verkar komma tillbaka på samma ställe år efter år.
อ๋อ อุ้ยเละหมดเลย ทำไมเก็บยากอะทุกคน อ่ะ งัดสวยนะนั่นน่ะ เลยทุกคนไม่ค่อยได้เห็ด โอ้สวย สวยมากเลย เดี๋ยวจะให้ฝรั่งดูฝรั่งติดแท้ คนละเอ็นสกรีน
Oh. Jaj.
<laughs> ใหญ่มาก ใหญ่ฝรั่งว่าหู ใหญ่จริงๆนะ เออ